หก ขั้นตอนยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทาที่มีป้ายเขียนว่า Confirm ไอ ดี ตู้นี้ยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีได้นะครับสำหรับท่านที่ลบแอปเป๋าตังไปแล้วและต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับท่านสามารถไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทยได้นะครับซึ่งมี หก ขั้นตอนง่ายๆโดยใช้บัตรประชาชนของท่านนะครับ หนึ่งก็คือยืนที่หน้าตู้เลือกเมนูยืนยันตัวตนวงเล็บไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม สอง รับทราบและรับรองการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน สาม ยินยอมให้เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน สี่ เสียบบัตรประชาชนในช่องยืนยันตัวตน Confirm ไอ ดี โดยหันด้านที่มีชิปขึ้น ห้ามเสียบบัตรประชาชนในช่องเสียบบัตร เอ ที เอ็ม ก็จะอยู่คนละช่องกันนะครับ จะมีเขียนบอกไว้ ห้า รอระบบตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนของท่าน และ หก เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปนะครับ ซึ่งแอปเป๋าตังคือแอปที่ใช้ในการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะครับ เมื่อท่านยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาดำเนินการมาสแกนใบหน้าต่อในแอปเป๋าตังของท่าน จนเสร็จครบถ้วนเรียบร้อยทุกกระบวนการก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และรอลงทะเบียนคนละครึ่ง plus สองห้าหกแปด ในแอปเป๋าตังตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ